คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ มาต่อสาย นะครับ ระบบ อินเวอร์เตอร์ครับอินเวอร์เตอร์อยู่ที่ ตัวนี้แปลงไฟจาก DC มาเป็น 220 โวลต์ 3.7 กิโลวัตต์นะฮะ ตัวนี้ครับมี เบรกเกอร์สำหรับไฟบ้านแล้วก็โซลาร์เซลล์เนี่ยเราต่อ ทดลองต่อปั๊มนะครับ UVW ปั๊มของเราเป็น single phase นะฮะ single phase ก็คือปั๊มเฟสเดียว เป็นปั๊ม submerse หย่อนลึกประมาณ 50 เมตร อยู่ที่ 1.5 แรงนะครับ อินเวอร์เตอร์นี้เราทำมาเผื่อ นะครับสั่งซื้อมาเผื่อก็คือใช้ได้ ถึง 5 แรงเลยทีเดียวนะครับ 3.7 กิโลวัตต์นะฮะ นะครับนี่ก็คือสามารถใช้ 1.5 แรง 2 ตัวได้เลยพร้อมกัน นะครับกับ แผงโซลาร์เซลล์ที่เราซื้อมาก็ 10 แผง นี่คือการต่อ UVW ครับ UVW ที่จริง UVW นี่เป็น3 เฟสก็คือ 3 เฟสนะครับ แต่ว่า เรา มาสลับขั้วกันนะครับ ทดลองสลับขั้วกันกับ ปั๊ม single phase ก็คือเป็น submerse นะครับ อันนี้คือการทดลองเป็นการทดลองติดตั้งเรียบร้อย มาดูว่าน้ำไหลยังไงครับ วันนี้แดดเพิ่งออกช่วง ตอนนี้ประมาณ 10 โมง โอ้ น้ำไหลดีครับ น้ำไหลดีมากเลยครับ ต่อไปเราไม่ต้องเสีย ค่าน้ำมัน นะครับ เสียตังค์ซื้อ น้ำมันแล้วนะฮะ ในการปั่นไฟตอนนี้เราใช้ไฟแดด ใช้ไฟแดดนะครับนู่นครับแผงโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบน นะครับ ต่ออินเวอร์เตอร์ข้างล่างลงมานะฮะ ตอนนี้น้ำ พุ่งดีครับพุ่งดีแต่ว่า เราลดท่อมานะครับปกติมันท่อ1 นิ้วนะฮะ1 นิ้ว ลดเหลือประมาณ 4 หุนมันก็เลยดูพุ่งหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับ แดดแรงก็พุ่งแรง นะครับ นี่ก็คือ บ่อที่เราเจาะบาดาลนะครับ บ่อบาดาลนี้ เจาะบนเนินเขานะฮะ เจาะลึกลงไปประมาณ100 เมตรครับ แต่ว่าเราหย่อนปั๊มซัมเมิร์สลงไปเนี่ยแค่50 เมตร บ่อนี้ใช้งบประมาณอยู่ที่ 120,000นะครับ 120,000ถ้วนเลยนะครับ 120,000ถ้วน มีน้ำตลอดปีครับ มีน้ำตลอดปี เดี๋ยวยังไง จะรายงานคุณผู้ชมเรื่อยๆครับว่าผลการใช้ แผงโซลาร์เซลล์เป็นอย่างไร แล้วก็มีปัญหาอะไรในครั้งต่อไปนี่คือการทดลองครั้งแรกครับ ถือว่าได้ผลเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้แดดไม่ดีเท่าไหร่ครับดูท่าทางจะมี เมฆหมอกพอสมควร แต่ว่าแผงโมโนเราเหมาะครับสำหรับอากาศอย่างนี้ นะฮะแผงโมโนก็คือ ที่ใช้กันที่ ต่างประเทศก็คือยุโรปตอนนี้คนไทยก็มาใช้กันนะฮะที่จริงก็ไม่จำเป็นต้องใช้โมโนก็ได้ใช้แผงโพลีก็ได้ครับ polycrystalline นะฮะ นี่ครับบรรยากาศ ที่เราติดตั้ง เสร็จใหม่ๆนะครับนี่ก็คือ อินเวอร์เตอร์ มีระบบกันไฟ ฟ้าผ่า แล้วก็สามารถต่อกับไฟบ้านหรือกับเครื่องปั่นไฟได้เลยครับ อินเวอร์เตอร์ 3.7 แรง 3.7 กิโลวัตต์พูดผิดนะฮะ 3.77 กิโลวัตต์ เอามานำเสนอคุณผู้ชมครับนี่ครับ นั่นก็คือ ที่เรายังไม่ได้วางสายไฟนะครับต่อไปก็จะขุดข้ามถนนมานะครับข้ามถนนมาฝังดิน เอาสายไฟสอดท่อนะครับยัดลงมา ก็จะได้ ใช้ไฟ ดันน้ำบาดาลได้อย่างสะดวกเราก็จะใช้ได้ ทั้งวันเลยนะฮะแดดออกน้ำไหลครับแดดออกน้ำไหล ต่อไปก็ไม่ต้องเสียตังค่า ซื้อ น้ำมันมาเติมเครื่องปั่นไฟของเราแล้วครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวรายงานผลครั้งต่อไปครับ